หนึ่งเจ็ดหนึ่งกำลังจะเข้าจอดราชบุรีนะครับ เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าผู้โดยสารจะมีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ครับ ได้สี่ห้าหนึ่งหกนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรี ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรี โปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเมื่อออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบขบวนรถที่จะเข้าสู่สถานีราชบุรีขบวนต่อ